สวัสดีค่ะ ห้องเรียนภาษาไทยออนไลน์ by ครูจีค่ะ วันนี้เด็กๆจะเจอกับครูจีในรายวิชาภาษาไทยบทที่เจ็ดนะคะ เรื่องนักคิดสมองใส ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับครูจีและเพื่อนๆของห้องเรียนค่ะ นักคิดสมองใสนะคะเด็กๆเห็นรูปแล้วคิดยังไงคะ มีสายรุ้ง มีเด็กๆร่วมกลุ่มกันทำงาน เราไปดูเหตุการณ์ด้วยกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่น ตามธรรมเนียมของเรานะคะ เด็กๆจะต้องเรียนรู้คำประจำบทเรียนและเป็นคำใหม่ด้วยค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง คำแรกนะคะที่เด็กๆจะได้รู้ก็คือคำว่าตีค่ะตออีตี คำที่สองคือชี้ค่ะ ชออีชีไม่โทชี้ คำที่สามคือสู้ค่ะ ซออูซูไม่เอกสู้ คำนี้นะคะ คือคำว่าเขี่ยค่ะ ขอเอียเขียไม่เอกเขี่ย มีด มออีดอมีด ฉีด ชออีดอฉีด บีบ บออีบอบีบ ดื่ม ดออือมอดื่ม ไม่เอกดื่ม โยน ยอโอนอโยนค่ะ ห่วง หออัวงอหวง หวงเอกห่วง ขวด ขออัวดอขวดค่ะ มะนาวนะคะ มะนาวจะมีรสเปรี้ยว เด็กๆเห็นไหมคะ นกกระจอกค่ะ นออุกอนก จออกจอก นักวิทยาศาสตร์ค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ นักวิทยาศาสตร์จะต้องมีการทดลอง คำต่อไปคือรุ้งกินน้ำค่ะ รู้จักคำนำเรื่องชุดนี้จะเป็นคำที่อยู่ในบทเรียนเดิมที่เด็กๆเห็นนะคะ จ้า เบื่อ แผด ฝอย ผล เติมค่ะ คำต่อไปนะคะ กลาย เกลือ เปลี่ยน ผัด เปรี้ยว และคำว่าเหยาะค่ะ เฉพาะ นักคิด วางแผนแสงแดด นอกชาน ยืนยันค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ คำชุดต่อไปน้ำเชื่อมค่ะ หัวใจ กระทบ กรีดกราด กลางแจ้ง แล้วก็คำว่า ห่มผ้า ครู่เดียว นิดหน่อย นัดหมาย อธิบาย ปฏิเสธ และคำว่า ละอองน้ำค่ะ การทดลอง สมองใส ความภูมิใจ โทรทัศน์ ดวงอาทิตย์ค่ะ เด็กๆคะคำเหล่านี้เด็กๆสามารถเอามาฝึกคัดลายมือจากคำที่เด็กๆอ่านได้นะคะฝึกลายมือสวยงามๆนะคะเด็กๆจะได้เป็นคนที่ทำงานเรียบร้อยค่ะ นักคิดสมองใสเป็นเรื่องของเด็กกลุ่มหนึ่งนะคะผู้ผาน้ำใสนะคะและพี่ส้มปล่อยโมและข้าวเม่าค่ะ มาอยู่บ้านด้วยกันนะคะมีกิจกรรมทำด้วยกันและได้เกิดความคิดในการทำงานค่ะ และทุกคนนะคะจะมาบ้านพี่ส้มปล่อยวางแผนนะคะหลังจากดูโทรทัศน์นะคะเด็กสมองใสหัวใจ นักคิดนะคะแล้วก็ ลงมาทำกิจกรรมกันค่ะ ในเรื่องนี้นะคะทุกคนนะคะออกมาจากบ้านแล้วก็ร้องพร้อมกันนะคะโดยที่ไม่ได้นัดหมายฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังค่ะและน้องข้าวเม่านะคะซึ่งยืนอยู่นอกชานก็ร้องออกมานะคะว่ารุ้งกินน้ำสวยจังจึงเป็นที่มาของการทำรุ้งกินน้ำค่ะ พี่ส้มปล่อยนะคะก็เลยเดินไปหยิบขวดน้ำเอามาฉีดเป็นละอองนะคะเพื่อให้เกิดแสงสีรุ้งค่ะโดยมีแสงพระอาทิตย์เป็นตัวช่วยค่ะ เด็กๆคะพี่ส้มปล่อยเป็นนักคิดสมองใสสอนให้น้องๆรู้จักคิดรู้จักการทดลองนะคะรุ้งกินน้ำนะคะก็จะเกิดจากการหลังฝนตกเฉพาะตอนเช้าหรือตอนเย็นพี่ส้มปล่อยก็สอนน้องๆนะคะให้หาหนังสือมาอ่านและก็ทดลองทำด้วยค่ะ หลังจากนั้นพี่ส้มปล่อยจึงทดลองทำน้ำมะนาวเปรี้ยวให้กลายเป็นน้ำมะนาวหวาน เด็กๆเคยทานน้ำมะนาวกันไหมคะ ถ้าอยากรู้ไปทำกันดูค่ะโดยการทำน้ำมะนาวบีบมะนาวนะคะใส่ถ้วยแล้วก็ลองชิมก่อนใช่ไหมคะมะนาวจะมีรสเปรี้ยวแต่ถ้าเมื่อใดที่เราใส่น้ำตาลนะคะก็จะเกิดความหวานใส่น้ำอุ่นไปหน่อยนะคะเพื่อให้เกิดรสชาติที่ดีขึ้นเด็กๆก็จะได้น้ำมะนาวที่เย็นชื่นใจค่ะ เห็นไหมคะว่าน้ำมะนาวเมื่อผสมกับน้ำเชื่อมนะคะเหยาะเกลือนิดหน่อยก็จะได้น้ำมะนาวที่มีรสกลมกล่อมนะคะและใส่น้ำแข็งไปนิดนึงนะคะเด็กๆก็จะชื่นใจเลยค่ะ ในบทเรียนนี้นะคะเด็กๆจะได้ฝึกการอ่านคำแจกรูปนะคะซึ่งในคำแจกรูปหลังบทเรียนนั้นนะคะก็จะมีคำว่า เกะ เตะ เปะนะคะโดยอ่านว่ากอเอะเกะตอเอะเตะแล้วก็ปอเอะเปะค่ะ อ่านคำแจกรูปต่อไปนะคะแกะกอแกะแตะตอแอะแตะแปะปอแอะแปะค่ะ คำต่อไปนะคะ เข เฉ เพ ขอเอะเข ชอเอะเฉแล้วก็ผอเอะเพค่ะ เด็กๆคะเมื่อมีสระเอะก็ต้องมีสระแอะเป็นขอแอะแขะชอแอะแฉะและผอแอะแผะค่ะ คอเอะเค นอเอะเนะแล้วก็ลอเอะเละค่ะ คอแอะแคะ นอแอะแนะแล้วก็ลอแอะและค่ะ เด็กๆคะครูจีได้ทำตารางคำแจกรูปมาให้เด็กๆดูโดยในอันนี้นะคะครูจีได้เปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้ไต่คูค่ะ เด็กๆมาดูด้วยกันนะคะ กอเอะงอเก่ง สอเอะงอเสงพอเอะงอเพ่งและลอเอะงอเล็งค่ะ ในตารางนี้นะคะเด็กๆก็จะเห็นเหมือนกันใช่ไหมคะมีคำว่าเป็น เห็น เห็นและก็เย็นค่ะ ตารางนี้ก็เช่นกันนะคะ เต็มนะคะโดยใช้มอม้าเป็นตัวสะกดคือมาตราแม่กลมนะคะเต็มเข็มเค็มแล้วก็เล็มค่ะ อันนี้เป็นมาตราแม่กกค่ะเอาแม่กกมาจับ เด็ก อ่าเข็ก เช็คแล้วก็เล็กค่ะ มาตราแม่กดค่ะเบ็ด เป็ด เข็ดแล้วก็เช็ดค่ะ ต่อไปนะคะมาตราแม่กบค่ะเก็บ เจ็บ เห็บ เล็บค่ะ เด็กๆลองสังเกตเสียงสระนะคะ สระที่เมื่อกี้ครูจีทำตารางให้ให้เด็กๆดูการเปรียบเทียบการใช้คำแจกรูปใช่ไหมคะอันนี้เราจะอ่านแบบเต็มๆนะคะ เตะแตะเละและ เกะแกะเด็กเล็กเก็บเห็ดเช็ดเล็บ เห็นเป็ดน้ำแข็งแข็งแรงเข้มแข็งแล้วก็ ดินแข็งค่ะ ฝึกอ่านประโยคนะคะในบทเรียนนี้เด็กๆจะได้เห็นรูปประโยคที่ชัดเจนขึ้นและเด็กๆจะได้ฝึกการคิดการเขียนและพิจารณารูปประโยคค่ะ ฝึกอ่านประโยคที่ครูจีนำมาให้นะคะจะเกี่ยวกับรุ้งกินน้ำค่ะเราไปอ่านพร้อมๆกันเลย รุ้งกินน้ำบนท้องฟ้ามีเจ็ดสี วันนี้เด็กๆมาเล่นที่บ้านพี่ส้มปล่อย ภูผาและน้ำใสมีเพื่อนสนิทหลายคนน้องข้าวเม่าอยากทดลองทำรุ้งกินน้ำพี่ส้มปล่อยทดลองทำน้ำมะนาว อ่านคล่องร้องเล่นในบทเรียนนี้เด็กๆจะได้บทใหม่นะคะของการอ่านคล่องร้องเล่น ซึ่งอันนี้จะเป็นลักษณะของกาบยานี้สิบเอ็ดนะคะ สายรุ้งมีเจ็ดสี ดูให้ดีสีสวยงาม แดงแสดเหลืองเขียวตามน้ำเงินครามม่วงเลียงไป สายรุ้งท่าผอก ท่าท้องฟ้างามจับตาสีสดใส บอกฟ้าแม้ลาไปฝนตกใหม่จะกลับมา เด็กๆ คะ ในบทเรียนนี้หลังจากที่เด็กๆ ได้เรียนแล้ว ครูจีมีกิจกรรมให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ฝึกทำและก็คิดตาม เด็กๆ จะได้มีทักษะเป็นนักคิดสมองใสกันนะคะ โดยเรื่องนี้ให้เด็กๆ ลองฝึกเป็นนักสืบของนักคิดสมองใส โดยมีคำถามดังนี้ค่ะ เด็กๆ ไปทำในบทเรียนนะ อันนี้ครูจีนำมายกตัวอย่างให้ดูค่ะ ตัวละครเรื่องนักคิดสมองใสมีใครบ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ทำได้ไหมคะ ในเรื่องนี้มีภูผาน้ำใสพี่ส้มปล่อยน้องข้าวเม่าใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปพี่ส้มปล่อยทดลองอะไร สาม น้ำมะนาวมีรสชาติอย่างไร สี่ บอกประโยชน์ของการอ่านหนังสือค่ะ ในอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ เด็กๆไปฝึกทบทวนนะ อยู่ท้ายบทเรียน ต่อไปนะคะ ในนี้ครูจีมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำนะคะ ให้เลือกคำนำมาลงให้ตรงกับภาพ คำแรก เป็นรูปอะไรคะ ถ้าเด็กๆสังเกต จากรู้จักคำนำเรื่อง เด็กๆจะได้คำมาลงด้วยค่ะ ในนี้ครูจีได้กำหนดคำให้เด็กๆได้ทบทวนนะคะคำว่าเขี่ย คำว่า ตี คำว่าชี้ คำว่ามีด คำว่าสู้ นักวิทยาศาสตร์ ขวด คาน ยอด รุ้งกินน้ำ มะนาว แล้วก็ห่วงค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือคำใหม่ที่ครูจีนำมาให้เด็กๆได้ฝึกทำและ เป็นการทบทวนความรู้ค่ะ อันนี้เด็กๆลองแต่งประโยคนะคะ เห็นรูปและเด็กๆนึกถึงประโยคอะไร เขียนให้ตรงนะ ฝึกคิดติ๊กตอกติ๊กตอก เด็กๆคะ เมื่อเห็นหน้านี้แล้ว เด็กๆรู้ใช่ไหมคะ ธรรมเนียมของเรา เด็กๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตาม และจะคุยกับเขาได้รู้เรื่องจ้า โดยช่อง YouTube ของโรงเรียนบ้านกระทุ่มลม และช่อง YouTube ของสมจิตคงเจริญจ้า และเด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้นะ เมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งเข้าในกลุ่มไลน์เพื่อที่ว่าครูจะได้ตรวจ และจะได้ดูว่าเด็กๆมีความเข้าใจแค่ไหน วันนี้ครูจี กับห้องเรียนภาษาไทยออนไลน์บายครูจี ขอให้เด็กๆมีความสุขกับการทำงานค่ะ บ๊ายบาย